สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้ามื้อนี้แม่โบกับลูกๆมาอีกแล้วจ้ะใครบ้างแนะนำตัว
น้องข้าวหอมค่ะ
พี่เกมครับ
จ้ามาอีกแล้วมื้อนี้กะมากินยำรวมมิตรยำมาม่ารวมมิตรจ้ะมาเฮ็ดน้องเกมแบบมักกินเส้นก็เลยเฮ็ดเส้นให้ลูกกินจ้ะอันนี้ของข้าวหอมกินเผ็ดนำบ่ได้ดอกจ้ะข้าวหอมกินอันนี้นักเก็ตไก่แล้วก็เฟรนช์ฟรายกับซอสมะเขือเทศใช่ไหมลูกค่ะกินเลยกินเลยเนาะจ้ากินเลยลูกจั่งใดกะ
ค่ะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สามแม่ลูกแหน่เด้อจ้าให้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะอุ๊ยแมงวันเราต้องไล่แมลงวันด้วยกินได้บ่ลูก
กินก่อนแม่เลยเหรอ
<laughs> อันนี้หมึกบั้งหมึกบั้งจ้ะชิ้นใหญ่ๆกุ้งตัวไม่ใหญ่ปานใดมาจากกุ้งแล้วก็อันนี้ลูกชิ้นแซลมอนว่าซั่นจ้ะลืมบอกว่ามีอัน
หัวกุ้ง
หัวกุ้ง <laughs> พี่เกมว่าแซ่บให้ซิมเบิ่งก่อนแล้วแซ่บบ่เกมแซ่บเลยว่าซั่นก็เลยเอามาใส่คลิปให้นำจ้ะเกมแฮงเด้อลมบึบ <laughs>
อืม
ก็สิเขินๆแหน่เนาะจ้ะน้องเกมก็บ่ค่อยได้ไปไสแม่บ่อยู่ก็อยู่แต่ในห้องแล้วข้าวหอมกินอะไรอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
พริกหวานอยากให้ลูกกินนำลูกก็บ่กินนำเด้นี่พี่เกมบ่ซิมเบิ่งบ่ลูกไล่แมงวันให้แม่นำเลยลูกกลับมาอยู่บ้านแล้วจ้ะก็สิมาอยู่กับลูกเบิ่งลูกเนี่ยจ้ะพาลูกเฮ็ดแนวกินจ้ะ
อืม เผ็ดไหมอ่ะ
เผ็ดนิดนึง
แต่มาม่าเผ็ดพี่เกมก็กินได้ว่าซั่นเนาะเนาะมาม่าเผ็ดพี่เกมยังกินได้เลยเนาะ
พี่เกมรู้ไหมมาม่ากี่ห่อ
ว่าใส่มือเก็มใส่บ่คัก
มาม่ากี่ห่อรู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
3 ห่อ
ทำห่อเลยเหรอ
ใช่
<laughs> ก็กลัวพี่เกมไม่อิ่มเนาะพี่เกมกินเยอะ มาม่า3 ห่อ
พี่เลี้ยงก็3 ห่อแล้ว
กลัวพี่เกมไม่อิ่ม
พี่เรียมกินแต่3 ห่อ
3 ห่อนี่คนเดียวใช่ไหม
3 ห่อคนเดียว
แต่อันนี้กับแม่ด้วยนะ กินกับแม่ด้วยนะ
แม่กินอันเดียวน่าจะอิ่ม
โอ้โห อร่อยแซ่บจนลืมกินผักผักนี่ก็ลืมบอกมีผักสลัดผัก หลายอย่างนี่ผักมัดอยู่สวนจ้ะ หลายๆ ค่ะไม่เป็นไรอย่ามาเล่นกับหนู แมว <laughs> อันนี้กินเบิ้งไปลูก หมึกบ้าง
บึกบัง
นี่กุ้ง กุ้งร้ายมาก มันร้ายเสือด้วยจ้ะ
ร้ายมาก
เขาว่าร้ายมาก
มี
สีสวยเนาะสีงามเนาะ
มี
3 ลูกป่ะเนี่ย
โอ้โหคำเดียว
<laughs> มื้อหลังแม่ตำส้มตำขนมจีน
ขนมจีน
นี่แหละจากความ ฝันดีใจ ได้มาถ่ายคลิปกับลูกได้มาอยู่กับลูกกับพาลูกถ่ายคลิปจ้ะ สอนด้วยลูก พวกหมูสับหมูหยังใส่สอนตักเอา ลายด้วยหนึ่งจ้ะ คิดว่ามาม่า3 ห่อต่อไป รสชาติจังไดเนาะอัน ลูกชิ้นปลาแซลมอน
แม่ได้กินยังอ่ะ
ลองชิมดู อร่อยไหมลูก
อร่อย
กินให้ผู้ชมดู <laughs> กินได้เบิดมือเฟรนช์ฟรายกับ นักเก็ตไก่จ้ะ ซื้อมาบ่อยให้ น้ำเขียวก็มีนะลูกเอาไหม
น้ำเขียว
เอาไหม น้ำกับพี่เหรอ เป็นนุ่มแล้วลูกซ้าย ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าแม่
170
สูง170เหรอ
ใช่
เกมสูง170
สูง108
ตอนเช้ากินข้าวต้มไหม แม่ทำข้าวต้มกุ้งให้กิน
เอากิน
พี่เกมชอบเหรอ
ใช่
กินยามคืนหรือกินยามเช้า
ข้าวด้วย
เอาเดี๋ยว ตื่นบ่ยามมื้อเช้า
ด้วย
โอ้ย มันหกใส่ขาพี่อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเช็ด แม่เช็ดให้ หยิบกินก็ได้กุ้งลูก ซื้อช้อนบ่คักจ้ะไปซื้อช้อนใหญ่ๆมาให้พี่เกมอยู่ ช้อนอันใหญ่ๆน่ะเนาะ
ใหญ่ สีทอง
พี่เกมจะได้ตักคำใหญ่ๆได้ไงเพราะว่าพี่เกม ใช้มือไม่ถนัด
พี่เกมปากกว้าง
เคยใส่ช้อนอันใส่มือบ่ถนัด
พี่เกม
ครับ
ป้อมพี่ <laughs> ป้อนแม่ด้วยเหรอ
จากนั้นก็ป้อนตัวเอง
ผักนี่เก็บสดๆนี่ จากสวนนี่เก็บใหม่ๆสดๆเลยจ้ะ แม่ลืมผักชีทั้งนี้ เป็นคนมักกินผักนะจ๊ะ ผักเอียงกะ กินได้เบิด กินกับทุกอย่างได้เบิดเพราะว่ามักกินจ้ะ
แม่
เกมแต่น้อยก็บ่กินผักเดี๋ยวนี้กินเป็นเบิดคือกัน ข้าวหอมยังบ่กินเผ็ดก็ทันได้กินผักก็ทันได้กินแต่ว่าใหญ่ก็สิกินเป็นเองแหล้วเนาะจ้ะ เอายำมันหน่อยเนาะ เจ้าน้ำยำหลายก็ว่าเผ็ด
แม่ จะหมดแล้ว
เก่งจังเลยเป็นไฟหมดแล้ว เบิ่งหน้าน้องใสๆเลยเก่งเบิ่ง
หายหน่อยเนาะ
เดี๋ยวอาบน้ำทาครีมขึ้นน้องเนาะ ที่ได้ใส่ เกมน้องป้อน คำหนึ่งกึบ เอาบอกคำหนึ่งเอาเต็มคำเลย
เอา
ป้าเกมเผ็ดบ่ลูกปากคือแดงแท้เกมกินเผ็ดได้บ่
เห็นไหม
แม่จ๋า
มาม่าเผ็ดเกม ไม่กินนิดนึงนะ โอ้ก็กินนะลูกนะ ทำลายลูกอีกแล้วเบิ่งปากลูกแดงเลย <laughs> ว่ากินเผ็ดๆมันค่อยแซ่บเด้
แม่ใส่พริกเยอะ
บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะแม่ว่า
พี่กินอันนี้สิ
อืม
กุ้งหัวกุ้งทอดพี่เกมก็ว่าอร่อย หัวกุ้งทอด
เมื่อกี้เกือบเยอะเดียงดัง
<laughs> เหลือแต่กุ้งอะบัดนี้
กุ้งนุ่ม
นุ่มเนาะ
แคม
กุ้งมันเป็นลายลายหมาลายดำๆนึกว่า ลวกแล้วนึกว่ามันสิสีบ่งามไหมจ๊ะ
แมวน้อย แมวน้อย แมวน้อย
พี่เกมชอบแมว
พอแล้วไม่จับลูกกินก่อน
กินเดี๋ยวมันดุกปูนะ
ผักกระไรเนาะ แม่มักกินมะเขือเทศ
แม่แม่แม่
ค่ะ ไม่เป็นไรลูก มันก็อยากมาเล่นกับเราออกไปหลายแผ่นเลย
ไม่เอานะแพนด้า
อ่ะ ไม่เป็นไร น้ำยำเหลืออยู่แม่เฮ็ดให้กินอีก ผักก็หลายอย่างหลายแนวเนาะ
พี่เกม
วางเลย
แซ่บบ่แม่เฮ็ดน้ำยำแซ่บบ่
แพนด้าเมียวเมียวเมียว แม่กินหมดแล้ว
เอ้าเก่งจังเลยนั่งเป็นเพื่อนแม่ ข้าวหอมกินหมดแล้ว
แม่มีอะไรบ้าง มีกุ้ง
ข้าวสลัด มันก็ออกขมหน่อยนึง นี่เก็บกินยากเลยเนาะขมหน่อย พอเหรอ
ใกล้หมดแล้ว
อิ่มแล้ว แม่อิ่มแล้วให้ไปเกมเคลียร์
พี่เกมกินให้หมด
แล้วแม่เคลียร์ให้ไปเกมกัน
กลับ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 
หมูสับพี่เกม หอมเกมกินบ่
ไม่เป็น
เอ้า ปานนั่นเตี๋ย โอ้เก่งเถอะวะ เบื่ออยู่น้ำลูก4 ปี กินเป็นเบิดละจ้ะ แม่อิ่มละ กินหัวกุ้งลืมกินบ่เกม หัวกุ้งก็แซ่บ แซ่บ
อะไรแพนด้า
แครอท
แมว
แซ่บ แซ่บ <laughs>
เยี่ยม
กินหัวกุ้ง
มันไม่ได้หน่อยหลายเลยเนี่ย
อิ่มบ่ เอาจริงๆ เดี๋ยว
หลายไปเลย
<laughs> มื้อวานนั่นกินขนมจีนก็หลายอยู่เด้ ประมาณเจ็ดแปดหัว ไปกินต่อหลัง กินถ่ายคลิปแล้วไปกินต่ออีก สามบักใหญ่ <laughs> กินน้ำก่อน บ่เผ็ดปานใดเลยล่ะเนาะ พอกินรวมๆ กันแล้ว เอ้า บัดทีนี้กะอิ่มแล้ว สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ
แชร์กด Subscribe
Subscribe
ให้ช่องแม่โบแซ่บนัวร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย